โอ้โห ร้องเพลงให้ฟังหน่อยคะ
อันนี้เด็กๆ
อันนี้เด็กๆคะ เด็กๆร้องเพลงอะไรดีคะ เด็กๆร้องเพลงอะไรให้แม่ฟังหน่อยครับ A B C ได้ไหมคะ อ่ะแล้วแม่ช่วยร้อง
A B C D E F G H I K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my A B C. Next time what you sing with me.
เก่งจังเลยครับ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Bantan. Happy birthday to you.
อ๋อ อือหือ อือหือ จบยังครับคอนเสิร์ต
เด็ก
เด็ก
ๆไอ้คือเด็กๆ
ๆครับ เด็กๆชื่ออะไรครับ
รู้จักเด็กๆไหมครับ
รู้จักครับ เด็กๆชื่ออะไรครับ